วันนี้เรามีของมาแนะนำนะครับ สิ่งนี้ก็คือที่ตรวจ HIV หรือที่ตรวจเอดส์นั่นเอง นี่นะครับมีอย.ด้วย เรามาลองดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แกะออกมามีขวด 3 ขวด มีขวดสีขาว สีน้ำเงิน สีแดง อันนี้อะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่มีพลาสเตอร์กับคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะครับ สรุปอันนี้ก็คือเป็นที่ตรวจ คู่มือเขาให้เททุกอย่างลงไปในนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เตรียมขวดสีแดงให้เปิดไว้ใกล้ๆมือ แล้วก็หยิบเข็มขึ้นมาเลย ให้นวดๆที่นิ้วก่อนนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่นิ้วได้เลย ไม่เจ็บนะครับ เข็มมันไม่ลึกเท่าไหร่ พอจิ้มเสร็จนะครับ ก็ดันเลือดใส่ขวดสีแดงที่เราเปิดฝาไว้ แล้วก็เขย่าเขย่า พอเขย่าเสร็จแล้วนะครับ ก็เทใส่เข้าไปในที่ตรวจได้เลย ส่วนขวดที่ 2 กับที่ 3 นะครับ ก็เหมือนกันเขย่าแล้วก็เทได้เลย แต่ก่อนเทต้องให้อันก่อนหน้าซึมก่อนนะครับ แล้วลำดับที่ต้องเทนะครับ เขามีแปะไว้ที่ขวดให้เลย ก็คือใช้งานง่ายมากๆ พอเทครบ 3 ขวดแล้วก็รอลุ้นได้เลยครับ คือที่ผมเอามาตรวจนี่ไม่ใช่ว่าผมมั่วหรืออะไรหรอกครับ คือผมอะไปสักมา แล้วไม่มั่นใจว่าเข็มของช่างอะครับ เขาจะปลอดภัยไหม เพื่อความสบายใจก็เลยตรวจดูดีกว่า เพราะใช้อันนี้ทั้งปลอดภัย รู้ผลไว ลองดูนะครับ อินสติ ใช้ง่ายปลอดภัย มีอย.